เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน วันนี้เสียงไม่ค่อยแหบ จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ ถ้าใช้คำว่าปกติต้องมีรอเรือ <laughs> ถ้าใช้คำว่าปกติ ไม่ต้องมีรอเรือ คราวที่แล้วนี้พูดถึงตอนที่ว่า พระเจ้า พระเทวทัต คิดน้อยอกน้อยใจ ว่าไม่มีใครรู้จักตัวเองเลย เลยคิดว่าเราจะไป ผูกมิตรสัมพันธ์กับใครดีจึงจะได้ลาภสักการะ อันมาก ก็เพ่งเล็งเห็นพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้ที่ยังไม่รู้จักแยกแยะชั่วดี ก็ไปหาสู่ นะก็คบหาสู่แล้วก็ มีความคิด บาปจิตคิด ใหญ่ อยากจะปกครองสงฆ์ อยากจะปกครองสงฆ์เอง <laughs> คนมันมักใหญ่ใฝ่สูงอะนะ <laughs> ก็เลยทำให้ ฌานเสื่อม ฌานเสื่อมไปเลยนะฤทธิ์ไม่มี ปกติก็จะเป็นผู้มีฤทธิ์อยู่คราวนี้พอคิดอย่างนั้นก็ทำให้ฌานเสื่อม คิดไปในฝ่ายอกุศลกรรม คือมักใหญ่ใฝ่สูงอะนะคิดจะปกครองสงฆ์เอง เมื่อพระสัพพัญญูตรัสพระธรรมเทศนาณที่สมาคมของพระเจ้าพิมพิสารราชา เสร็จแล้ว นะ เทวทัตนี่ก็ลุกขึ้น มาเข้าเฝ้า ต่อหน้าพระพักตร์ กราบทูลขอว่า ขอพระองค์ทรงชราภาพแล้วทรงชราภาพมากแล้ว กิจธุระ การต่างๆมันก็จะยาก พระองค์จงมีความขนขวายน้อยรักสันโดษ อยู่ในสุขวิมุตตินั่นเถิด แล้วมอบพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ให้กับข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะดูแลจัดการพระสงฆ์ สั่งสอนอบรมพระสงฆ์ทั้งหมดแทนพระองค์เอง ตรัสอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าไม่บังควรนะไม่บังควรไม่สมควรหรอกเทวทัต <laughs> อย่างเทวทัตนี่ไม่สมควร ไม่สมควรหรอก ภิกษุ อื่น ที่มีความสามารถมากกว่าเทวทัต เนี่ยยังมีอยู่เยอะ เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระกัสสปะพระยสะ มีความสามารถมากกว่าเทวทัตเยอะสติปัญญาดีกว่ากันเยอะแยะ เทวทัตจะบังอาจเอื้อมมาคิดปกครองสงฆ์เนี่ยไม่บังควร โอ้โห พอได้ฟังอย่างนั้นเทวทัตไม่มีความยินดีไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุข มีแต่ความ รู้สึกเสียใจ แล้วก็ผูกอาฆาตแค้นจองเวร กับพระพุทธองค์ตั้งแต่บัดนั้นเลยนะตั้งแต่ครั้งนั้นเลยผูกอาฆาตจองเวรกันเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในปัจจุบันชาติเนี่ยนะที่ว่าผูกอาฆาตจองเวรน่ะ เป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็คือครั้งนี้เลยเพราะว่าผิดหวังที่จะปกครองสงฆ์เนี่ย พระพุทธองค์ไม่อนุญาตให้ ผิดหวัง อย่างแรงกล้า <laughs> คราวนี้ เราลองส่องไปดูอดีตชาติของ ทั้งสองท่านเนี่ย ของพระสัพพัญญูและก็พระเทวทัตเนี่ย เคยจองเวรกันไว้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อดีตชาติเมื่อไหร่ ส่องไปดูสักนิดนึงเนาะ ย้อนจากนี้ไปเนี่ย5 ภัททกัป สมัยนั้น ทั้งสองท่านนี่เป็น พ่อค้าวานิชชื่อเดียวกันด้วยชื่อว่าเสรี หรืออะไรเนี่ยแหละว่าเสรีนี่แหละ ก็ลงเรือสำเภาค้าขายไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึง เกาะเกาะหนึ่งข้ามฝั่งไปอีกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็ลงขายของสินค้า ตกลงกันว่าแบ่งกันคนละครึ่ง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ ขายราคา ตัดกัน ไม่แย่งชิงตัดราคากัน ก็เดินขายเร่ขายเปล่าประกาศมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยนะที่เขาขายอะ แต่ของเรานี่ก็มี รถพุ่มพวง มีหลายหลาก มี เอารถพุ่มพวงอย่างเดียวก็พอ มันมีหลายชนิดที่วิ่งมาขายเนี่ย แตงโมบ้างหอมกระเทียมบ้าง เงาะมังคุดละมุดพุทรา มีมาขายตลอด คนค้าขายกัน ก็เหมือนกันสมัยนั้นก็ไปก็เดินเท้าเปล่าอ่ะเนาะไอ้ยวดยานมันไม่มีอย่างสมัยปัจจุบันนี้ยวดยานอย่างดีก็คือเรือ ม้าและช้าง อย่างดีที่สุดแล้ว ม้าช้างวัวควาย ดีที่สุดแล้วในสมัยนั้น อันนี้ก็ลงเรือไปแล้วก็ไปขาย อดีตของ พระเทวทัตนี่ก็ชื่อเดียวกันกับ ชื่อเดียวกันในสมัยนั้นคือว่าเสรี พ่อค้าคนแรกก็คือเทวทัตเนี่ยเดินเข้าไปขาย ในซอยบ้านหลังหนึ่ง ซึ่ง เดิมทีน่ะเป็นตระกูลเศรษฐีร่ำรวย แต่คราวนี้มาตกอับตกยากขึ้นมาเป็นคนจน ก็อยู่กับหลานสองคน พ่อค้านี่ก็เข้าไปขายว่าเสรีนี่ก็คนแรกนี่ก็เข้าไปขาย ของเด็กเห็นก็อยากจะได้ของเล่นของประดับ ก็อ้อนให้ยายซื้อให้ยายก็ไม่มีกระตัง ก็ไปเอาถาด ดำคร่ำคร่าออกมา ว่าให้ พ่อค้านี่ตีราคาพอที่จะ แลกเอากับเครื่องประดับของ พ่อค้าได้ไหม พ่อค้าเห็น พ่อค้าคนแรกเห็น ซึ่งเทวทัตนี่แหละ ก็รู้ว่าโอ้โห นี่ ถาดทองคำเลยนะเนี่ยมี มูลค่าหลายแสนกหาปณะ คิดอยู่ในใจว่า เราจะต้อง หลอก ทำทีกลอุบายว่ามันไม่ใช่เป็นถาดอันมีค่าราคาอะไร แล้วก็วางไว้ แล้วก็เดินขายออกไปเดี๋ยวย้อนกลับมาเอานะ <laughs> เดี๋ยวจะย้อนกลับมาเอาใช้เล่ห์กลอุบายที่จะเอาของ เอาถาดทองนี้ให้แต่ว่าราคาไม่มี พอดีบังเอิญ ว่าเสรี ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในขณะนั้น เห็นว่า พ่อค้าคนแรกเดินออกจากซอยนั้นมาก็เดินสวนตามเข้าไปในซอยเก่า แล้วก็ไปร้องขาย หลานก็อยากจะได้อีกอะ อยากจะได้ ของเครื่องเล่นเครื่องประดับ ยายก็ไปเอาคว้าเอาถาด คร่ำคร่าอันเดิมนะมาแลก เอาพ่อจงดูเถิดว่า ถาดอันนี้พอจะแลก จะแลกกับสินค้าของพ่อได้เท่าไหร่ก็ แล้วแต่ตามใจพ่อเถิด ว่าเสรีที่เป็นโพธิสัตว์นี่เห็นถาดทองคำเห็นถาดคร่ำคร่า ก็รู้ว่าโอ้ นี่ทองคำมีราคาหลายกระแสนหลายแสนกหาปณะ เลยอ่ะ ก็เลยบอกว่าโอ้ยาย นี่มันราคามากกว่าสิ่งของที่ ข้าพเจ้าเอามานี่อีกนะ มันเป็นถาดทองคำ ของเราเนี่ยไม่พอที่จะแลกกับ ถาดทองของยายได้หรอกเก็บเอาไว้เถอะ ยายก็เห็นในความซื่อสัตย์ของ พ่อค้าคนนี้ก็บอกเอาละไม่เป็นไร ท่านจะให้ราคาท่านจะให้เราเท่าไหร่ก็ได้เรายกให้ถาดทองเนี่ยเรายกให้ เรายกให้ ว่าเสรีโพธิสัตว์นี่ก็โอ้โห ของที่เอามาให้ทั้งหมดนี่ไม่สมกับราคาเลย ก็เลย มอบของนั้นทั้งหมดเลยนะมอบของนั้นทั้งหมดทั้งเงินทั้งทองที่ติดตัวมา เอาไว้แต่ตราชั่งเพื่อไว้ทำมาหากินแล้วก็เงิน8กหาปณะเพื่อเป็นค่าเดินทาง เนี่ย ความดีได้ถาดทองไปเลยสินค้าทั้งหมดเนี่ยยกให้เลยยังไม่เท่าราคาทองเลยแสนกหาปณะเนี่ย แล้วก็กลับไปขึ้นเรือ ผ่านไป ว่าเสรีเทวทัต <laughs> ย้อนกลับมาก็ ถูกยายว่าดุว่าด่าเอา ว่าเจ้าคนเจ้าเล่ห์เจ้าอะไรไม่ดีอะไร เราได้ให้ถาดทองนั้นกับพ่อค้าอีกคนหนึ่งไปแล้ว ว่าเสรีได้ฟังนี่ถึงกับกระอักอาเจียนเป็นเลือดเลย <laughs> สลบลงเลย สลบลงเลยโอ้โหเสียดายถาดทองมาก พอฟื้นขึ้นมาก็รีบวิ่งไปที่ท่าเรือปรากฏว่าเรือวิ่งออกไปไกลแล้วนู่น ก็เรียกตะโกนนายเรือเอานายเรือ เอาเรือกลับมาก่อนเอาเรือกลับมาก่อนว่าเสรีโพธิสัตว์ก็บอกไม่ต้องกลับไป เทวทัตเสรีเทวทัตก็ อาเจียนกระอักเป็นเลือดแล้วก็ตายตรงนั้น ตายตรงนั้นเลย แต่ก่อนที่จะตายนะลุกขึ้นมากำทรายสองกำเลยสองกำมือนะเราจะผูกอาฆาตจองเวรเจ้าไป ตลอดเท่ากับเมล็ดทรายสองกำมือเนี่ย <laughs> พระโพธิสัตว์บอกว่าโอ้แค่กำเดียวก็พอแล้ว <laughs> ก็เป็นอันว่าจบเรื่องราวของการผูกจองเวรมาตั้งแต่สมัยโน้นแหละนะก็เป็นคู่จองเวรกันมามีกรรมต่อกันมาเรื่อย จนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มาเป็นเทวทัตอ้าว12 นาทีขึ้นมาแล้วก็คงจะต้องยุติเอาไว้เท่านี้ เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่เรื่องราวชักจะเข้มข้นชักเริ่มเข้าฉากบู๊ <laughs> วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร